สวัสดีครับมาพบกับรายการแคปฉัน EP 6 แล้วนะครับผม รายการแคปฉันเป็นรายการที่เอาแคปชั่นทั่วประเทศทั่วโลกหรือใครบ่นอะไรยังไงเรามานั่งดูมานั่งชมมานั่งฟังและมานั่ง action กับฉันนะครับผมวันนี้จะมีแคปชั่นอะไรที่น่าสนใจนะครับไปดูไปชมกันดีกว่านะครับแต่ก่อนไปอย่าลืมกดติดตามให้ผมหน่อยครับติดตามช่องกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับผมไลค์คลิปนี้ให้ผมหน่อยนะครับและอย่าลืมคอมเมนต์มีอะไรเสนอแนะหรือแท็กคนที่คุณรักเข้ามาดูคลิปนี้กันนะครับผมและแชร์คลิปนี้ออกไปให้คนที่คุณรักหรือหน้าไทม์ไลน์ของคุณนะครับฝากกันด้วยนะครับไป ใครจะทำอะไรมันก็เรื่องของเขาปะแต่กูขอเสือกหน่อยแค่นั้นเอง ครับ เป็นสองประโยคที่ทรงพลังที่สุด กูแค่อยากรู้อ่ะ <laughs> อยากทำอะไรก็เรื่องของมึงแต่กูอยากรู้มันก็เรื่องของกูป่ะ <laughs> แต่กูไม่เล่าต่อกูไม่ไปนินทาแค่นั้นเอง รับรู้ไว้ใช่ใส่บาแบกหามไปสอนเพื่อนว่าอย่าไปคลั่งรักใครมากเดี๋ยวจะเจ็บมากภาพตัดมาที่ตัวเองกลับคลั่งรักหนักมากครับไม่กลัวเจ็บครับทำอะไรอยู่ครับเธอคิดถึงนะครับ ก็สอนคนอื่นมึงสอนตัวเองก่อน เคยเป็นไหมครับแบบบางทีเราสอนคนอื่นได้เว้ยเห็นเรื่องคนอื่นเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องใหญ่เป็นเรื่องเล็กแต่พอเป็นตัวเองอ่ะใหญ่ มือแปดด้านตาบอด ความรักทำให้เราตาบอด แต่ถ้าเคยถอดตาทวนนี่ ไปครับถ้าเราเช็คโทรศัพท์เราเช็คว่าเราคุยกับใครไหมอย่ากลัวเราเลยขออย่างเดียวอย่าเข้าแชทเพื่อนสนิทเรา <laughs> อย่าเข้าแชทพ่อค้ามือสองอะไรที่กูซื้อมาแล้วกัน มึงจะรู้ราคาจริงแล้วกูจะหนักกว่าเดิม บอกตรง พูดความในใจมาแล้วนะ ไป เขาเปิดตัวแล้วกูยังไม่เปิดแจ้งเตือนเลย <laughs> ก่อนเปิดใจแนะนำเปิดแจ้งเตือนนิดนึง ไอ้ห่าไม่ใช่มีแต่แบบพัสดุมาส่ง iPhone 15 Pro Max บอกตรงมีไว้แค่แจ้งเตือนแบบพวกไปรษณีย์หรือ Delivery อ่ะอย่ามีแม่งเลย ไปโสดให้เด็กมันดูว่าคนอย่างพี่อ่ะมันจำเป็นต้องมีแฟนพอหาไม่ได้ ไอ้เราก็นึกว่าแน่ <laughs> ไอ้นึกว่าหาแล้วไม่อยากมีอะไรก็ว่าไป อ๋อเพราะหาไม่ได้ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณเวลานะที่กูอ่านไป1 นาที ไปเตือนเลยนะอีกความสัมพันธ์ไม่ได้ปิดแต่ก็ไม่ได้เปิดนะมึงระวังไว้เลยรู้ตัวอีกทีเขาไปมีคนอื่นแล้วนะมึงเปิดบ้างก็ได้มันไม่ใช่การอวดแต่เป็นการแสดงออกให้เขาเห็นว่าเนี่ยเจ้าของกันละกันนะอย่ามายุ่งกับคนของกูอะไรอย่างนี้ คือใช่ มันก็ใช่ส่วนหนึ่งมันก็แล้วแต่มุมมองด้วยครับคือจะปิดจะเปิดไม่ว่าอะไรบางคนเขาอยู่ด้วยกันทุกวันเขาไม่ได้ลงด้วยกันหรืออะไรยังไงเพราะว่าบางทีเขารู้สึกว่ามันต้องมีเขาเรียกว่าพื้นที่ส่วนตัวของตัวเองปะวะ ไม่ได้บอกว่าให้มีคนอื่นนะแต่ผมมองว่ามันเป็นเรื่องของ privacy มันเป็นเรื่องของการเข้าใจการไว้ใจเว้ยเก็ตไหมฮะ บางคนเขามี social network เขามีผู้ใหญ่เขามีหลายๆอย่างที่ต้อง co อยู่คือผมปฏิเสธไม่ได้นะทุกการงานหรือว่าทุกอย่างอ่ะมันมีทุกความสัมพันธ์มันจะมีเรื่องของ benefit เสมอหรือว่าสิ่งที่เราต้องแบบเขาเรียกว่าไงดีสิ่งที่เราหวังผลบางอย่างอ่ะคือถ้าเราไปปิดกั้นอย่างนั้นน่ะถามเขาก่อนไหมว่าเขาโอเคกับหน้าที่การงานเขาด้วยหรือเปล่าอะไรครับไม่ได้บอกหมายถึงว่าต้องไปหว่านเสน่ห์นะแต่บางคนมันมี feel นี้อยู่ฉะนั้น คุยกันดีๆแล้วก็ manage กันดีๆผมไม่ได้มีความหมายหรือไม่ได้หมายความว่าจะให้ไปปิดหรือจะเปิดหรืออะไรมันไม่ดีนะครับแค่บอกว่าบางมุมเขาก็มีโซเชียลไว้ทำงาน get ไหมบางมุมเขามีโซเชียลไว้สำหรับเพื่อเป็นหน้าบ้านที่ดีเหมือนหน้าร้านที่ดีอย่างเงี้ยครับ บางคนเข้าใจแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับฉะนั้นมันก็อยู่ที่คนสองคนเขาคุยกันและจับมือมากพอกันมั่นคงมากพอไหมอย่างเงี้ยครับ เนาะเอางั้นดีกว่านะครับไป สีหน้าเราเมื่อเพื่อนบอกว่าคนนี้กูจริงจัง มองบอลแล้วก็ตาเหลือก มึงคู่นี้ไม่กี่คนไร้สัตว์ ถ้าจริงจังจำแก่นนะ นั่นมันชินจัง ไปอ่านเจอมาถ้าอยู่คนเดียวแล้วมีความสุขดีก็อย่ากดดันตัวเองว่าต้องมีใครสักคนเข้ามาเพิ่มในชีวิตเลยอันนี้จริงนะครับ ถ้ามีใครสักคนหนึ่งก็ควรจะให้มีและดีกว่าการอยู่คนเดียว ถ้ามีแล้วเท่าเดิมแล้วเพิ่มภาระมาอย่ามีแม่งเลย พูดถึงทั่วไปหัดไม่ได้พูดถึงใคร อย่าไปกดดันครับถ้ากดดันว่าจะต้องมีใครสักคนหนึ่งเข้ามามันเหมือนกับเราคาดหวังแล้วก็เรารู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่เข้ามามันต้องเป็นเหมือนที่เราต้องการแหละแต่สิ่งที่เข้ามาบางทีมันไม่ใช่สิ่งที่ต้องการแล้วมันก็กลายเป็นผิดหวังมันก็เป็นการเสียใจชนิดหนึ่งนะครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับไปพูดกันจังความรักไม่ได้ดูที่หน้าตาถุยที่กูโสดทุกวันนี้ผมว่าเพราะอะไรอ่ะ ถ้ามันดูที่ลีลากูคงไม่หัวกระไดไม่แห้งหรอกแท ไม่ใช่อะไรนะเดินผ่านแล้วถุยนะถุย แม่ง เราไปประเด็นอื่นกันดีกว่าครับคุยกับเธอทุกวันนอกจากเธอไม่มีใจแล้วเธอยังมีคนอื่นด้วยนะ เดี๋ยว มึงลองเช็คดีๆนะครับว่ามึงเป็นคนอื่นสำหรับเขาหรือเปล่า อย่าสำคัญโตผิดเอเวนเช็คดีๆ แม่งบอกเขามีคนอื่นมึงอะคนอื่นสำหรับเขาชัวร์ ไป ตกหลุมรักเมื่อไหร่ความชิบหายก็เกิดขึ้นเมื่อนั้นแหละ จริงๆไม่ต้องตกหลุมครับรอแค่มึงยิ้มกับแชทเขาอะ ชิบหายก็เกิดแล้ว <laughs> ไม่ต้องรอนาน มันไม้เห็นเลย จริงๆนะเว้ย save ดีๆความรู้สึกตัวเองอะมีค่านะไปเป็นคนที่ไม่ค่อยห้ามและหึงแฟนอะขอแค่ทักมาบอกว่าทำอะไรเช่นวันนี้ไปเที่ยวกับกิ๊กก็บอกตรงๆอีก5 นาทีเจอกูในแบบอื่นแน่ ได้ดิ <laughs> มันต้องโดนซะบ้างไอ้สัส ไป แม่งเอ้ยความสัมพันธ์แบบ 24/7 คุย7 นาทีหาย24 ชั่วโมง ได้เหรอวะ ไม่มึงยังทนได้เหรอไอ้ความสัมพันธ์เนี้ย <laughs> ไม่น่าใช่นะมึง มันต้องคุยกัน24อยู่ด้วยกัน7 ชั่วโมงเฮ้ยไม่ใช่ อยู่ด้วยกัน 24/7 ไอ้ว่าบอไป คำว่าศีลเสมอกันใช้ได้เสมอกับความสัมพันธ์ทุกรูปแบบครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือคนรักถ้าศีลไม่เสมอกันน่ะอยู่ด้วยกันไม่ได้นานหรอกครับ เป็นเหตุที่ว่าทำไมคนนิสัยประหลาดๆถึงอยู่ด้วยกันได้ก็เพราะพวกเขามีนิสัยเหมือนกันไงครับ เฮ้ยมันจริงนะเว้ย คนเราที่จะคบหรือคุยกันได้นะครับมันต้องมีทัศนคติ mindset ก็คือมุมมองความคิดทุกอย่างคล้ายๆกันครับไลฟ์สไตล์ด้วยนะมันถึงอยู่ด้วยกันนาน ฉันไม่แปลกเรื่องของบางทีแฟนเข้ามาแล้วมาเจออะไรบางอย่างที่ไม่ตรงกับเขาอ่ะเขาก็แค่ leave ออกจากความสัมพันธ์นั้นมันแค่นั้นเองครับ เนาะ ใช่ปะ ใช่ดิใช่ก็แล้ววะ <laughs> ตอนนี้ปงแล้วสวยในรูปพอเจอชีวิตจริงใครบอกไม่ต้องปกนั่นปัญหาของมึง แต่ปัญหาของมึงอ่ะมันเริ่มจะเป็นปัญหาของกูแล้วไง หรือมึงอยากมีปัญหากูอ่ะ แม่งเอ้ยทำไมอ่ะไม่ต้องปกแล้วไงอ่ะ มึงเคยเห็นมาม่าตรงปกเหรอ หรือว่าเวลาเราเลือกตั้งมึงเคยเห็นปะล่ะตรงปกไม่มี มันต้องมีช่วงเวลาโปรโมชั่นช่วงเวลาขายของ รู้จัก social marketing เมื่อไหร่ฮะ มันต้องมีกันบ้างหยอดไว้ก็ดี ไป คุยกันก่อนก็ได้ถ้าไม่ใช่ก็คุยจนกว่าจะใช่ ดื้อรั้นนะเราอะ ก็เราเป็นคนรั้นอย่างเงี้ยแหละ <laughs> จุดจบสายรั้นก็อย่างเงี้ยแหละ คือบางทีลองคุยมันลองได้แต่มันต้องมีการปรับไม่ใช่คุยแบบอยู่เดิมๆซ้ำๆแล้วไม่มีหาอะไรเปลี่ยนแปลง ความสัมพันธ์มันคือต้องปรับและเปลี่ยนเข้าหากันให้มันเหมือนกันคล้ายๆกันหรือให้มันไม่ toxic กันแค่นั้นเองปะวะ แม่งก็ต้องให้พูดขนาดนี้เลยเหรอเธอเจอเขาในเวอร์ชันที่โตแล้วส่วนกูเป็นเหตุผลที่ทำให้เธอโตขึ้น เพลงแม่งลอยขึ้นมาเลย ทางผ่าน ก็ดีนะครับถ้ารู้สึกว่าเราทำให้ใครสักคนหนึ่งโตขึ้นแต่ตัวกูยังไม่โตไงครับ กูอยากเด็ก บ้าบอไปกลับสู่ช่วงสภาวะแบตอ่อนไม่อยากเจอสังคมไม่อยากคุยกับใครอยากนอนดู YouTube โง่ๆในห้องให้หมดวันแค่นั้นเอง มันไม่ใช่ introvert นะครับมันคือช่วงเวลาภาวะหนึ่งที่รู้สึกว่าเราเหนื่อยกับทุกอย่างมากพอแล้วไม่ว่าจะเป็นงานคนรอบตัวหรือว่าจะเป็นความสัมพันธ์หรือว่าเป็นหลายๆอย่างทั้งหมดทั้งมวลที่เขาเจอนะครับฉะนั้นภาวะนี้น่ากลัวนะมันจะนำไปสู่ได้แต่แค่จะบอกว่าเป็นภาวะเริ่มต้นที่ต้องการเขาเรียกว่าเบียร์สักลังหนึ่ง ล้อเล่นครับคือบางอย่างบางตอนมันก็ต้องมีการที่แบบมันมีเอาเข้ามาแล้วไงมันต้องเอาออกในแง่ของความรู้สึกมันต้องมีปลดปล่อยออกกำลังกายดำน้ำดูปะการังอะไรก็ได้ครับที่รู้สึกว่าเอาตัวเองออกจากภาวะที่มันเป็นแบบนี้ คือภาวะการอยู่ในห้องคือมันเหนื่อยเข้าใจแต่มันเหนื่อยกับสิ่งที่ได้เจอได้ค้นพบอะไรใหม่ๆมันจะเป็นการที่ได้เรียนรู้มากกว่านะครับเก็ตไหม ไป วันก่อนคุยกับเพื่อนว่าบางทีเราไม่ต้องพยายามไปรักษาคนที่เขาไม่ได้อยากมีเราในชีวิตขนาดนั้นก็ได้นะปล่อยเบอร์บ้างก็ได้ ใช่ครับ บางทีบางความสัมพันธ์ครับมันเหมือนการ ถือหนังยางไว้สองเส้นแล้วดึงออกจากกันครับคนที่ปล่อยมักไม่เจ็บคนที่เจ็บคือคนที่ไม่ปล่อยครับมันโดนดีดไง ความสัมพันธ์มันแค่นั้นเองใครไปก่อน ก็เจ็บน้อยกว่าแต่เขาก็รู้สึกอาจจะรู้สึกเจ็บนะครับคนที่ยังไม่ปล่อยมันก็เจ็บอยู่งั้นนะครับ มันง่ายมากครับปล่อยเบอร์คือไม่ต้องไปรู้อะไรกับมันปล่อยเบอร์ว่างๆเดี๋ยวมันจะตอบเราเองว่าควรจะมีคนแบบนี้ในชีวิตหรือเปล่ามันมีจะหน้าจุดหนึ่งอ่ะมันเหนื่อยแล้วมันเบลอแล้วมันก็รู้สึกว่าอ๋อโอเคเราอยู่คนเดียวก็ได้เรามีแค่เพื่อนก็พอเรามีคนรอบตัวที่รักเราก็พอไม่จำเป็นต้องเอาพยายามเราไปเป็นเฟอร์นิเจอร์ในบ้านที่เขาไม่ต้องการอ่ะ get ปะ นะครับไป เป็นไงบ้างครับกับ EP นี้ชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด Subscribe ให้ทีนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับแล้วก็ข้างล่างมีคอมเมนต์ครับฝากคอมเมนต์ถ้ามีข้อเสนอแนะหรือมีมุกหรือคำคมอะไรที่รู้สึกว่าอยากให้เราเอามาออกอากาศหรือ on air คอมเมนต์ไว้ได้นะครับแล้วก็แท็กคนที่คุณรักไว้ใต้คอมเมนต์ได้และอย่าลืมครับแชร์คลิปนี้หรือว่าแชร์คอนเทนต์นี้ไปยังคนที่คุณรักแล้วก็คนที่คุณอยากให้เห็นคอนเทนต์นี้ครับก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ดูอยู่ขอบคุณมากๆจริงๆเจอกัน EP หน้าถ้ามีไป